สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านมือหนึ่งสไตล์รีสอร์ทพื้นที่ 2 งานอยู่ใกล้กับทางขึ้นเขาใหญ่ 900 เมตรนะคะ แปลงนี้นะคะ มี 3 แบบ 3 สไตล์ให้เลือกค่ะ เพราะว่าเหลือ 3 ล็อกนะคะ อยู่ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ พื้นที่ขนาด 2 งานนะคะ ราคาล็อกละ 1,900,000 บาท 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ เสาบ้านยกสูงค่ะ จัดสวนให้พร้อมกับมีต้นทุเรียนด้วยนะคะ มีต้นมังคุดด้วยนะคะ เบื้องต้น วิวดีบรรยากาศดีค่ะทุกท่าน เป็นธรรมชาตินะคะ เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาติเลยนะคะฮวงจุ้ยดีค่ะ ด้านหน้ามองเห็นเขาเป็นทิศเหนือ ด้านหลังทิศใต้เป็นธารน้ำนะคะ สถานที่ส่วนกลางมีสระน้ำค่ะ อากาศดี ทำเลอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง โทรติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ โทรได้อย่างเดียวนะคะ เบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน เน้นโทรอย่างเดียวเลยนะคะ สนใจนัดไปชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนค่ะ และตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ JK โนเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ